จ้า สวัสดีจ้า วันนี้เราครัวบ้านๆ เพจคนเหนือเนาะ ยุทธภูมิ นามวงศ์ วันนี้ครัวบ้านๆ เราทำแบบง่ายๆ มาก เป็นอาหารแบบชิลๆ หมูมะนาวนะคะ กับผักสวนครัวเราเอง แล้วก็เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้ม แล้วก็เราจะราดไปเลย อย่าลืมนะคะ ถึงแม้เราจะทำอาหารง่ายๆ ที่เราไม่ได้ใช้น้ำปลาร้าปรุงรสของพวกเรานี่ก็ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ น้ำปลาร้าปรุงรสแซ่บนัวอร่อยชัวร์ต้องลองแซ่บนัวของพวกเรานะคะ ต้มยำตำแกงได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลนะคะ ที่จริงเป็นพวกยำพวกอะไรนี่ก็อร่อยนะคะ เพราะว่าน้ำมันเข้มข้น ยังไงก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำจิ้มและก็วิธีลวกหมูให้นุ่มนะคะ จ้า เรามาลวกหมูเนาะ ไม่ต้องลวกนานเท่าไหร่เนอะ เอาแค่แบบรู้ว่าสุก เพราะว่าไงหมูเราไม่ได้หมูหนาอยู่แล้วเนาะ นี่ค่ะ เพราะว่าคนไปคนมาเนาะ เอาให้มันสีมันพออันนี้หน่อย อันนี้เราเลือกเป็นสามชั้นเนาะ เพราะว่ามันจะมีความหอมของมันหมูเข้าไปด้วย บางคนชอบสันนอกสันในแล้วแต่ซอยบางๆ
อันนี้ลวกเมินก่อ
เดี๋ยวสักกำเอาขึ้นได้แล้วค่ะ ไม่ต้อง
แป๊บเดียวแหละ
ไม่ต้องนาน ไม่ต้องนาน มันจะเหนียว พอดูมันไม่มีสีแบบนี้แล้วก็ขึ้นได้
เราเอา อันนี้คือเลือกหมู
เราเอาสามชั้น เพราะว่ามันเป็นหมูมะนาว เราเลือกเอาสามชั้น เพราะมันจะมีความหอมของมันหมูเข้ามาด้วย เนี่ยค่ะ แค่นี้
ขนาดนี้เอาพอได้
แล้วแต่ความชอบเนอะ จะเอานานก็ได้อะไรก็ได้
ใครชอบสุกแหมน้อยก็แล้วแต่
ใช่ เนาะ ใช่
เรียบร้อยเนาะ ได้ยัง
โอเค เรามาทำ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มราดหมูมะนาว ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเรานี่แหละ ก็จะมี
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูเรานี่แหละ แล้วก็กระเทียม แล้วก็ใส่พริกไทยหน่อยเพื่อความเผ็ดร้อน
พริกไทย
ความแซ่บนะคะ
มะนาวตวยเนาะ
โอเค เดี๋ยวเรามาโขลกให้เข้ากันเลย เรามาดู เรามาปรุงกันเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีผงปรุงรส ก็คือเอาง่ายๆ ก็คือ
มะนาว เกลือ เออ หยังก็
มะนาว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปลายช้อนนะคะ แค่นั้นนะคะ ต้องใส่อะไรมากมาย บางคนเขาไม่ได้กินชูรสเนาะ ก็เอาน้ำตาลปลายช้อนพอจบ เดี๋ยวเราใส่ถ้วย แล้วเดี๋ยวเราปรุงเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปราดที่หมูเลย แล้วเอาออกมาเนาะ แล้วก็เอาน้ำต้มสุกใส่สักหน่อย เพราะมันจะแห้งไปเนาะ พอเดี๋ยวเราจะไปราด นี่นะคะ นี่นะ น้ำปลา น้ำตาลปลายช้อน คน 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 แล้วก็ใส่ลงไป
กันมะนาวเนาะ
ค่ะ แล้วก็มะนาว มันจะเป็น เขาเรียกน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ ถ้าใครมีรากผักชีก็ใส่ไปด้วยเนอะ ตะกี้ก็ลืมบอก กระเทียม รากผักชี พริกไทย
แล้วก็หั่นใส่ตัวรากผักชีเนาะ
ใช่ บีบมะนาวไปเลย มันจะต้องมีความ ก่อนเนาะ เอาชิมก่อน เพราะมันสองกีบไปละ
เดี๋ยวเราก็เอาไปราดกับหมูเนาะ
เดี๋ยวเราเอาไปราดกับหมูจ้า เราเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราตำนี่นะคะ เอาราดลงไปเลย นี่นะคะ ถ้าเป็นพริกสีๆ ยิ่งเป็นสีแดงๆ นี้ยิ่งสวยนะคะ นี่นะคะ
เจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเลยเนาะ วันนี้เนาะ วันนี้มีหยังดำ
หมูมะนาวกับผักสดรอบบ้านของเรานะคะ แล้วพอดีมันมีเพิ่มมาอีกเมนูหนึ่ง ตะกี้พี่สาวอยู่ข้างบ้านเอา
แกงแค
แกงแคหางหวายมาให้เรา
วันนี้เฮามากิ๋นตวยกั๋นเนาะ
เจ้า วันนี้เมนูง่ายๆ สบายๆ ชิวๆ ยามว่าง ยามว่างก็ได้อะ ถ้าใครไม่รับประทานกับข้าวก็ทานกับจิบเบียร์นิดๆ ก็ได้นะ วันนี้นะ <laughs> โอเคค่ะ
วันนี้เฮามากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะเจ้าเนาะ
จ้า อย่าลืมปลาร้าแซ่บนัวของเรานะคะ ติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยูทูบของเรา เพจคนเหนือเนาะ ยุทธภูมิ นามวงศ์ด้วยนะคะ
เจ้า ขอบคุณนักๆ นะเจ้า วันนี้เฮามากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้าเนาะ
ค่ะ มา
เจ้า มา เจ้า เจ้า